อุ้ยแกน่ากินจังวะ
เออ
เอาอะไรดีอ่ะอันนี้ก็น่ากินว่ะ
ใช่อันนี้ก็น่ากิน
อืม
งั้นฉันเอาอันนี้นะ
อืมงั้นฉันเอาเหมือนแกเลย
พี่คะ เอาแบบนี้สองแก้วค่ะ
ได้ครับ
อุ๊ยน่ากินจังเลยอ่ะ พี่คะ งั้นฉันเอาอันนี้นะคะ อันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ค่ะ
ครับผม ของลูกค้า รวมทั้งหมดเป็น8แก้วนะครับ
ค่ะ
ขวัญแกสั่งอะไรเยอะแยะเนี่ย
ก็สั่งไปเผื่อคนอื่นไง
อืม
ออเดอร์เสร็จแล้วนะครับ
พวกแก เดี๋ยวฉันขอตัวไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ ฮัลโหลค่ะ ค่ะ
ทั้งหมด8รายการนะครับเป็น600บาทครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันจ่ายก่อนละกัน
อืม
สแกนจ่ายนะคะ
ได้ครับ นี่ครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อุ๊ยน่ากินจังเลยอ่ะ เท่าไหร่เหรออมอิ๋ม
นะฉันจ่ายให้ก่อนแล้วอะ
เอองั้นไว้ฉันพาแกไปเลี้ยงข้าวนะ
จ้ะ
ไปเถอะ อิ่มกันแล้วใช่ปะ งั้นเดี๋ยวเราคิดเงินกันดีกว่าเนาะ
ได้สิ
เออพวกแก ฉันยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
อืม
เราสั่งไอติมเพิ่มกันไหม
ก็ดีเหมือนกันนะ
อืมดีเหมือนกัน
น้องคะ
ครับ
เดี๋ยวรบกวนน้องเก็บจานให้หน่อยนะคะ แล้วก็ขอไอติมเพิ่ม3ที่นะคะ
ได้ครับ ขออนุญาตเก็บจานนะครับ
อุ้ยน่ากินมากเลยอะแก
น่ากินเนาะ
อืม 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 อร่อยไหม
อืม
ร้านเนี้ยไอติมอร่อยมากเลยพวกแก ฉันมากินบ่อย
อืม อืม พวกแกอิ่มกันแล้วใช่ปะ งั้นเดี๋ยวไปคิดเงินกัน ปะ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ขวัญเป็นอะไรอ่ะ
คือ พวกแก ฉันปวดท้องอ่ะ เดี๋ยวฉันขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ปะอุ๋มอิ๋มไปกัน
เดี๋ยวก่อนสิใบเตยรอขวัญก่อนขวัญบอกว่ามื้อนี้จะเลี้ยงนะ
โอ้ยอุ๋มอิ๋ม นี่แกดูไม่ออกจริงๆเหรอ ว่าขวัญอะไม่เคยช่วยเราออกเงินค่าอาหารสักครั้งเลยนะ บอกว่าจะเลี้ยงแต่ก็ไม่เห็นเลี้ยงสักที ไปกัน โอ้ยปะ เช็คบิลค่ะ
ทั้งหมด 3,000 บาทครับ
ขอเป็นสแกนจ่ายได้ไหมคะ
ได้เลยครับ สแกนข้างหน้าเลยนะครับ
เดี๋ยวอุ๋มอิ๋ม ขอโทษนะคะ ที่ร้านพอจะมีเครื่องดื่มอะไรที่แพงที่สุดในร้านไหมคะ
มีครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ค่ะ
ได้แล้วครับ
โอเคค่ะ ฉันรับอันนี้แหละค่ะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ค่ะ
ใบเตยแกจะทำอะไรอ่ะ
เออนาอุ๋มอิ๋ม
คุณครับ
คะ
เดี๋ยวรบกวนคุณช่วยชำระเงินค่าอาหารด้วยนะครับ
ฮะ นี่เพื่อนฉันยังไม่ได้จ่ายเหรอคะ
ใช่ครับ
เท่าไหร่คะ
ทั้งหมด 8,000 บาทครับ
อะไรนะคะ 8,000 บาท ทำไมมันแพงจังอะคะ พวกฉันกินไปไม่กี่อย่างเอง คุณรอฉันเลยหรือเปล่าคะ
ก่อนที่เพื่อนคุณจะกลับ เพื่อนคุณได้สั่งเครื่องดื่มที่แพงที่สุดในร้านไปครับ รวมกับค่าอาหารแล้วก็ 8,000 บาทครับ
จ่ายก็ไม่จ่าย ยังจะสั่งเพิ่มอีก เออ คือฉันไม่มีเงินสดเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ทางร้านเราสามารถสแกนจ่ายได้ครับ นี่ครับ
สแกนนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
อ๋อจริงด้วยแก
เออเดี๋ยวขวัญจะมาวะ
นั่นสิไปนานแล้วนะ
อืม แหม อ้าวขวัญ นี่แกเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วอะ นี่พวกแกสองคน ยังไม่กลับกันอีกเหรอ
ฉันก็รอแกเข้าห้องน้ำนี่ไง แล้วนี่ แกปวดท้องอ่ะหายหรือยัง หรือว่าต้องไปโรงพยาบาลอ่ะ
ไม่เป็นไรแล้วอะ ฉันหายแล้ว
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วแก อุ่มอิ๋ม งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปจ่ายเงินกันดีกว่า
ไม่ต้องหรอก ฉันจ่ายไปแล้วอะ
อะไรนะ นี่ แกจ่ายเงินแล้วเหรอ โอ้ my god ไม่น่าเชื่อเลยอะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่แกจ่ายเงินน่ะ
ไม่จ่ายไม่พอ ยังจะสั่งเพิ่มอีก งั้น ฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยวขวัญ เดี๋ยวฉันกับอุ่มอิ๋มอ่ะ จะไปกินกันต่อ แกจะไปด้วยปะ
ไม่ไปอ่ะ ไว้เจอกันรอบหน้าละกัน
อืม
แรงไปหรือเปล่าอ่ะ
อุ่มอิ๋ม คนแบบขวัญอ่ะ ต้องใช้วิธีแบบนี้แหละถึงจะดัดนิสัยได้
งั้นเดี๋ยวฉันจ่ายก่อนละกัน
อืม
สแกนจ่ายนะคะ
ได้ครับ นี่ครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อุ๊ย น่ากินจังเลยอ่ะ
ได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ อุ่มอิ๋มแกไม่ต้องจ่ายหรอก ขวัญน่ะชอบเอาเปรียบเพื่อน ขอโทษนะคะ ค่าใช้จ่ายอะค่ะ เก็บที่เพื่อนฉันได้เลยนะคะพอดีว่าเพื่อนฉันเข้าห้องน้ำอยู่อะค่ะ
ได้เลยครับ
ไป
ใบเตยแกนี่มันจริงๆเลยนะ
ไปไปกันเถอะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ใบเตย แกนี่มันจริงๆเลยนะ
นะ